สวัสดีค่ะ ดูพี่นับกำลังหัดเดินนะคะ อะคิตตี้ นี่ค่ะมัดไว้ มัดใส่หลังคาไว้ นี่ฮะให้ยายเท่าดูแล อ้าวป้ายัง พี่นับแล้ว คิตตี้ จึงจึงจึงหัดยืนค่ะ นี่เก่งไหมคะ เก่งไหมคะอ่ะตบมือค่ะ ตบมือค่ะ พี่นับค่ะ ตบมือค่ะ คิตตี้เอ้ย คิตตี้เอ้ย คิตตี้เอ้ยนั่นน่ะมึงยายล่อไปแล้วอ่ะยืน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 
มันไปลาวน
มิ้นหัวปะ
โอ้ตายลูกกู
มิ้นหัวปะ พี่นับ เอามานี่มานี่มานี่แล้ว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 
ว่าตัวเหนียวขาคนวน ล่ะ
อ่ะเจ็บ อ่ะยืนขึ้น อึ๊บนี่เขายืนได้
ยืน ยืน
นี่
ยืน
น้องไม่ยืนเลยอ่ะ
อ่ะเท่งเท่งอ่ะป้าเท่งเท่งอ่ะป้าเท่ง
จับมือขึ้นยาย
ป้าเท่งเท่ง
นี่เกาะมือขึ้น มานี่เร็ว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  สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอ่ะยืนค่ะยืนค่ะอ่ะจึ๊บจึ๊บจึ๊บ นี่ สวัสดีค่ะนั่นก็ยืน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ่ะจุ๊บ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 อ่ะมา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 
เอามาดู
อ่ะมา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 
มาดูหรอมา มาเร็ว
ต้องมีอย่างให้เกาะเนาะ โอ้โอ้น้องเวียนหัวค่ะ น้องเวียนหัว อะไรอะไร ยายเถ่าหัวรอเลยอะ ยายเถ่าจับน้องแน่จับแขนไว้ อ่ะจุ๊บจุ๊บยายเถ่านะจุ๊บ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 อ่ะจุ๊บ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 อ่ะจุ๊บหอมกันหอมกัน โอ้ย
แม่
เอ๊
ให้หาไปลูก
เวลามันยืน เนี่ยกำลังหัดเดินนะคะเอาไปแล้วค่ะ
เท่งเท่ง
ตึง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 
เท่งเท่งเท่ง
น้องอ๋อน้องก็ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องคิตตี้ค่ะ ผู้ใดว่าน้องไผว่าน้อง ไผว่าน้อง คิตตี้อ่ะ bye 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 อ่ะกับแกอยู่ไหนน้องกับแก อ่ะ bye bye นี่นี่นะนะยายเถ่า bye bye แล้วนะ คิตตี้ bye bye นี่ค่ะ สายมัด สายนี้
เนี่ย นี่หยัง นี่หยัง
คิตตี้ นี่ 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 มาเร็วๆๆๆ อ่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
สวัสดี อ้าย อ้าย เวลาฮ้องอะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ ฮะ คิตตี้ <laughs> ย่างเร็วๆ เร็วๆ เร็วๆ น้องจะขวบหนึ่งแล้วนะ น้องหัดย่างเร็วๆ <laughs> อ่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ